ครับดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้แม่ดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ยเห็นอยู่ในไรปีกายเห็นไปไหนก็บ่เป็นโอ้
ครับเออครับ
ย
นี่เป็นจังซี่เป็นผู้ที่
ได้ยิน
เห็นแต่แต่อยู่ในโทรศัพท์
ครับ อ๋อครับผม
ฟาดรอปานนี้เนาะ
ขอบคุณครับ
เห็นไรเห็น
ครับ
ไรจมกับตำรวจหน่อยแม่ว่าไอ้
วันนี้ผม อ๋อครับครับใช่ใช่สวัสดีครับ
ปีกายเห็นไปไหน
วันนี้ผม
จมไรไป
ไชยศชัยพฤกษ์นะครับ ผู้รับใช้ประชาชนได้มาอยู่ที่บ้านเหล่าขามหมู่ที่ 19ตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
จะลง
สืบเนื่องจากกรณีที่นายบอมซิน เดี๋ยวชื่อจริงชื่ออะไรนะบอมซินอะ
ฤทธิไกรอุทัยขาม
วิธีไกลไทย
ฤทธิ์ฤทธิไกรใช่ไหม
ค่ะ
ฤทธิไกรอุ
ฤทธิไกรนามสกุล
ฤทธิไกรอุทัยขาม
อุทัยขามฤทธิไกรอุทัยขามนะครับ อายุประมาณ 36-37 ปี
จ้าจ้า
จ้ะ
ได้จมน้ำเสียชีวิต ในขณะเดียวกันเนี่ยการสภาพศพที่เราเจอนั้น มันไม่น่าเป็นไปได้เนื่องจากน้ำเนี่ยมันสูงมันมันประมาณหัวเข่าหน่อยนึงประมาณหัวเข่าหรืออาจไม่ถึงบางช่วงนะฮะหญ้านะครับหญ้าตามสภาพศพเนี่ยนะที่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 มีคนเอาไปลงนะฮะในลงแล้วเนี่ย
ไม่พบร่องรอย
คือที่บอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเนี่ย จากการที่พี่น้องประชาชนไปพบและไปเจอเนี่ยบริเวณลำคอนั้นคล้ายๆนะฮะคล้ายกับโดนบีบถูกบีบ ดังนั้นญาติจึงติดใจที่จะให้นำศพนั้นไปผ่าพิสูจน์ เนื่องจากการเสียชีวิตของบอมซินในครั้งนี้ มันเป็นการเสียชีวิตที่มีเงื่อนงำอันเกิดจากก่อนหน้าที่บอมซินจะเสียชีวิต ได้มีชายคนหนึ่งมาบ่นและพูดว่า คล้ายๆกับมึงกับมึงกับแม่มึงอะไปแจ้งตำรวจในเรื่องของคดียาบ้า ในเรื่องของการเกี่ยวพันกับยาเสพติด แต่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันจริงหรือไม่อย่างไรนั้น ผมไม่อาจจะไปก้าวล่วง แต่ว่ามันมีเหตุนะฮะมันมีปฐมเหตุคือคำพูดนี้มันเกิดขึ้นก่อนที่บอมซินจะเสียชีวิตประมาณ 1-2 วัน แล้วบอมซินก็เสียชีวิตอยู่หลังบ้านอาแท้ๆของตัวเองคืออาพัก แม่บอมซินก็ถามฮะไปตามหาลูก ซึ่งปกติบอมซินก็จะออกไปอย่างนี้แหละครับ แต่ในวันดังกล่าวสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ ก็ไปตามหาลูกแล้วก็ไปเจอลูกนอนหงายเป็นศพเสียชีวิตแล้วศพน้ำมันนิดเดียวเองมันไม่ลึกแล้วนอนหงายด้วย คือปกติคนจมน้ำเสียชีวิตมันต้องนอนคว่ำเดี๋ยวเราจะมาถามกันนะครับ ว่าก่อนเกิดเหตุนั้นมันเป็นมาอย่างไร ตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่า ร้านขายก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดด้วยร้านนี้ขายดีด้วยอร่อยด้วยอ่าอ่าอ่าสวัสดีครับอ่าสวัสดีอ่าอ่าเดี๋ยวนั่งคุยนั่งคุยกันชื่อชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
จอมจิตค่ะ
จอมจิต
จ้ะ
นางจอมจิตนามสกุล
หัวคำค่ะ
หัวคำนางจอมจิตหัวคำอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบหกค่ะ
หกสิบหกปี มีลูกกี่คนเอ่ย
สามคน
มีลูกสามคน
ชายสองหญิงหนึ่ง
ยายชายสองคนหญิงหนึ่งคน บอมซินเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ครับ
คนที่สามค่ะ
ลูกคนที่สามอายุเขาจริง ๆ เท่าไหร่ฮะอายุ
เขายี่แปดค่ะพศยี่แปดประมาณสามสิบสามสิบหกสามเจ็ดประมาณค่ะ
พศยี่แปดมาสามหกสามเจ็ด สามเจ็ดนะอ่าปกติบอมซินเขามีบุคลิกลักษณะท่าทางอุปนิสัยอย่างไรครับ
เขาเป็นคนร่าเริงนะคะ
คนล่าเริงสนุกสนาน
จ้ะ
มีพิษมีภัยใครไหมละลาน
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีไม่มี
มาเหลเกเรไหม ไม่มีนะ
ส่วนมากจะไม่มีกับใคร
อื
แต่ปกติก็จะไปเล่นอย่างเนี้ยกับพวกนี้แหละไปเล่นอย่างเนี้ยไปเดินไปทีก็ไปกลับมากินข้าวแล้วก็ไปเรื่อยเนี่ยแต่วันที่เก็บนี่ไปแล้วไม่กลับเลย
เจ็ดมิถุนายนนะครับเจ็ดมิถุนายน
ไปทั้งคืนไม่กลับมา
ออกจากบ้านแล้วไม่กลับเลย ก็เลยสงสัยเหรอ
จ้ะ ก็สงสัยแบบว่า ตอนเช้ามาก็มาถามพี่เขาบอกว่าพี่บอมน้องมายังเขาก็บอกว่ายังไม่มา แต่สายสายประมาณสองสามโมงนี่แม่ก็ไปตามหาก็ไปถามหาที่บ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็น
ตามหาที่ไหนครับ
ที่แถว <laughs> คนเขาที่เคยไปนะคะ
อ้าวยกยกตัวอย่างเช่นบ้านใครบ้างที่เราไปตามอะ
ไอ้บ้านเพื่อนบ้านพี่น้องกันน่ะแต่หน้าวัดนะ
เอ่อก็ญาติๆแถวๆเนี้ยนะฮะไปตามไม่ไม่เห็นไม่เจอ
จ้าหน้าวัดอ่ะ เขาก็บอกว่า
แต่มีคนบอก
เขาก็บอกว่าไม่เจอ
ไม่เจอ
ไปถามเขาบอกว่าไม่เจอเขาบอกว่าไม่เห็น ตอนเช้าเขาก็บอกว่าไม่เห็น
ใครฮะเขาคือใคร
คนที่เขาไปอยู่ด้วยนั่นแหละ
คนที่เขาไปอยู่ด้วยที่บอมซินเคยไปอยู่ด้วยกินด้วยไปนอนที่นั่นเลย
นะ ค่ะไปกินไปนอนที่นั่นแหละจ้าจ้า
บอกไม่เห็นอย่างเดียว
เขาบอกว่าไม่เห็นตอนเช้าเขาบอก
ปฏิเสธว่าไม่เห็น
ไม่เห็น
อืม
แต่
มีคน
มีเขาเห็นอยู่ตอนกลางคืนมันก็เดินอยู่ตรงนั้นกับพวกนี้แหละ เดินอยู่แล้วก็ตอนเช้าเขาก็เห็น ตอนไปบิณฑบาตเขาก็เห็นอยู่เดินกับพวกนี้แหละ
ว่าเห็นว่าอยู่บ้านคนนี้
เออเดินอยู่กับพวกนี้
อยู่บ้านคนที่อ้างว่าไม่เห็น
จ้าแล้วก็คนแถวนี้เขาก็เห็น
มาไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อืม
เขาก็บอกว่าเอ้าจะมาตามทำไมตอนเช้าก็เห็นเขาเดินอยู่ด้วยกันอยู่เขาพูดอย่างนี้นะเขาบอกว่าไม่เห็นเขาเขาไม่มาที่บ้านเนี่ยเขาเดินอยู่แถวนั้น
ขี่รถไปด้วยกัน มีสาร
คือคืออย่างนี้ครับท่านครับเนื่องจากว่าผู้ต้องสงสัยเอาผมใช้ว่าผู้ต้องสงสัยแล้วกันผมไม่ได้ปักปามกล่าวหาใครนะครับ
แหละแถวที่เขาไป ประมาณนี้แหละ
แต่ผมใช้คำว่าผู้ต้องสงสัยคำว่าสงสัยเนี่ยสงสัยได้หมดเลย สงสัยได้ทั้งเครือญาติได้ทุกคน แต่ในขณะเดียวกันคุณแม่ของน้องบอมซินเนี่ยได้ไปถามผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งว่าเห็นบอมซินไหมผู้ต้องสงสัยบอกไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นปฏิเสธอย่างเดียว แต่ปรากฏว่ามีประจักษ์พยานยืนยันว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยบอมซินก็อยู่กับผู้ต้องสงสัยคนนี้แหละ
จ้ะ
อยู่ทั้งกลางคืนอยู่ทั้งเช้าก็อยู่มีคนเห็น
อยู่มีคนเห็นเดินอยู่
แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่เห็น
เขาไม่เห็นค่ะ
อืมแล้วคนนี้แหละเป็นคนที่มาบอกว่าไปแจ้งตำรวจมาจับ
อ่า แล้วแล้วเดี๋ยวผมก็จะนำให้เห็นนะครับว่าคำว่าต้องสงสัยนั้นผมสงสัยอย่างไรอะเมื่อเขาบอกว่าไม่เห็นแล้วเนี่ยทำไงครับวันนี้ตอนเช้า
ก็ตอนเช้าก็ประมาณประมาณสามก็มานอนเล่นตรงนี้ประมาณสามสี่พวกก็รอทำกับข้าวให้ลูกกินที่ว่าเขาจะมากินข้าวใช่ไหมสามสี่โมงก็ไม่มา
สี่โมงเช้าห้าโมงเช้า ก็ไม่มา
พอดีสี่โมงครึ่งนี่แหละ คือว่าเอ๊ะทำไมไม่มากินข้าวก็ไปถามเขาอีกเขาก็บอกว่าไม่เจอไม่มีเขาว่าอย่างนี้ไอ้คนนี้คนเดิมนี่แหละ แต่พอดีก็บอกว่ามีก็เดินหาหาตามบ้านทั่วเลยนะจนสิบจะสิบเอ็ดโมงนี่แหละก็เดินตามหาเขา เดินไปเดินไปก็ไปถามญาติทางนั้นเขาก็บอกว่าไม่มา ก็เลยมานอนอยู่ตรงนี้พักหนึ่งแล้วก็สงสัยคือว่า เอ๊ะทำไมลูกกูไม่มาก็เดินไปถามเขา ทีหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่เห็น ประมาณสิบโมงเอ้ยสิบเอ็ดโมงนี่แหละ ก็เดินไปเดินไปหลังบ้านไง
ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง
อ่าครับ
ก็เดินไปก็ไปเจอรองเท้ามันอยู่ที่ต้นไอ้ไอ้ เนี่ยต้นขามเนี่ย
ต้นมะขามเจอไปเจอรองเท้าของบอมซินอยู่ที่ต้นมะขาม
ต้นมะขาม ลักษณะรองเท้าเขาเป็นอย่างนี้นะคะแต่มันเป็นต้นพนพนๆอยู่ใช่ไหม
ครับผม ครับ
เลยเลยเป็นน้อยก็เป็นฉะไงตรงเนี้ยรองเท้าข้างเนี้ย
ครับ
มันจะอยู่อย่างนี้
ครับ
แต่ต้นรองเท้าข้างนี้ไม่จะอยู่ตรงนี้ แต่มันอยู่ต้นต้นทนน่ะต้นนั้นนะ
ความหมายคือรองเท้าไม่ได้วางอยู่คู่กันนะครับ
คือ มันอยู่ว่าคู่กันกับคนตาย
ปกติแล้วถ้าเราจะถอดรองเท้าเพื่อจะไปลงสระเพื่อจะไปขึ้นต้นไม้เราต้องถอดรองเท้าคู่กัน
จ้า
แต่ปรากฏว่ารองเท้าของบอมซินนั้นข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ที่หนึ่ง
อยู่แบบนี้เลย จ้า
ส่วนอีกข้างหนึ่งก็อยู่ที่หนึ่ง
ก็อยู่ต้นเดียวกันแต่ว่าอยู่
อยู่เดิมแต่ว่าอยู่ห่างกัน
จ้า
ไม่ใช่ลักษณะของการถอดวางคู่อ่า
ไม่ไม่ใช่ค่ะ มันมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะเนี่ย
เป็นเป็นเป็นข้อพิรุษนะเป็นข้อพิรุษอ่า
อย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า ก็เลยตกใจใช่ไหมแล้วก็ถือรองเท้าวิ่งเข้ามาหาอาบอกว่าบอมพินตกน้ำตายใช่ไหมก็บอกอย่างเงี้ย แต่ว่าอาเขาก็ไม่อยู่ไม่อยู่บ้านแล้วก็บอกญาติพี่น้องพี่เนี้ยเขาก็เดินก็ก็ไปดูอยู่ แต่สุดท้ายก็คล้ายๆว่ามีคนจะกีดใจว่าว่าเดินไปหน่อย เดินไปคุกษาหน่อย ก็เดินไปก็เห็นสภาพลูกเขาเขาไม่ได้นอนแบบค่ำนะเขานอนแบบ
นอนหงายนอนหงาย
นอนหงายมือเขาอยู่อย่างนี้เลยมืออย่างนี้จ้าน้ำก็แค่นี้อะ
มือมือมืออยู่งี้ฮะ น่ะน้ำแค่หัวเข่า
น้ำที่ของเขาคนก็นอนอยู่นี่แหละตรงนี้ก็ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรติดดินไม่ติดมือเลยนะ
น้ำแค่หัวเข่านะครับอืม คือคือคือตามปกติแล้วคนที่ดิ้นทุรนทุรายจากการจะจมน้ำมันต้องคว้า
จ้า มันจะเป็น
หรือจะต้องกำมือ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้มันมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เลย
ถูกไหมฮะ ไม่เป็นอย่างนี้ อ่านอนหงาย
ก็เห็นอยู่ เห็นแต่หน้าแล้วหน้าอกและมือเขาก็เห็นเขาเป็นอย่างนี้ยมือเขาอยู่อย่างนี้เลย
ลิ้นจุกปากไหมสัง
ไม่จุดปากนะ
ไม่จุกปาก
ก็บาเป็นปกติออกไปเลยแต่ว่า
ครับ ครับ
ตอนนั้นเขาเอาขึ้นมามันจะมีเลือดไหลออกจากจมูกจากปากจากตาด้วยนะ
เลือดออกจมูกจากปาก จากตาครับ
เออเลือดออกจากตาด้วย
เหมือนกับ แล้วร่องรอยบริเวณลำคอมีอะไรฮะ
ก็มีก็มีซ้ำอยู่ตรงนี้ก็มีมีมีแบบคล้าย ๆว่า
โดนตี
เป็นเป็นรอยเนี่ย
เป็นรอย
เป็นรอยค่ะ แต่ว่า ตรงนี้ก็มีตรงคอก็มี
อาจอาจจะเป็นรอยจากการดิ้น หรือจากอะไรเนี่ยเราก็ไม่สารแนที่จะไปล่วงรู้ได้นะฮะแต่ว่าบริเวณลำคอเนี่ย บริเวณลำคอมีร่องรอยบีบไหมเหมือนบีบไหม
ตรงตรงตรงนี้ก็ช้ำตรงนี้ตรงนี้
อ่า นะฮะ
แต่มัน <laughs> รู้มันจะมีเรื่องหลายอย่าง
มีรุดหลายอย่างนะครับ
หางตา
หางตา
หางตา อันนี้เป็นคุณอาเหรอฮะ
เนี่ย
อ๋อเป็นคุณอา
ช่วง
เป็นสระสระน้ำหลัง
ช่วง
จาน้ำปากกาอันนี้
บ้านคุณอาคุณอานั่งนี่ดีกว่า
ถามมา
คุณคุณอาคุณอามานั่งนี่คุณอามานั่งตรงนี้มาอามา คุณคุณอามา
หางตาตรงโหนกแก้มรู้สึกเป็น
นั่งนู่นเหรออ่าอันนี้นั่งอย่างคุณอา
เป็นช้ำๆอยู่หางตา
อ๋อคุณอาสวัสดีคุณอาครับ
ตาเขาก็รู้สึกว่าจะเป็นเขียวๆอยู่นะ
สวัสดี อ่าชื่ออะไรครับ
ผมพักอุทัยขาว
สมพักอุทัยขามชื่อว่าอาพักน่ะนะฮะ
จ้ะ
ผมเรียกแม่พักแล้วกัน เอ๊ะแม่พักสระหลังบ้านแม่พักเนี่ยที่ไปเจอศพเนี่ย
จ้ะจ้ะ
มันลึกแค่ไหนเต็มที่เลยอะลึกแค่ไหนประมาณ
ถ้าตรงกลางมันจะประมาณสองสามเมตร
สองสามเมตรตรงกลางนะอ่าตรงกลางสองสามเมตร
จ้ะ แต่เขาก็เคยว่าย
อ๋อคือผู้ตายเนี่ยบอมซินเนี่ยเขาว่ายน้ำเก่ง
เขาว่ายน้ำ ว่ายน้ำเก่ง
เขาก็เป็นทหารมาไงคะ
เคยเป็นทหาร
อ๋อว่ายน้ำเก่งเพราะเป็นเคยเป็นทหารทหารอะไรฮะ
ทหารพลพลทหารเนี่ย แต่เขาไว้เนี่ย
หาเรือ
ทหารเรือ
ทหารเรือ
เออ
อ๋อเป็นทหารเรือนะฮะ เป็นทหารเรือ เขาเคยเป็นทหารเรือเคยว่ายน้ำ
บอกยาก
จ้ะ
ไปไว้ชลบุรีไงเขาพี่
เก่งด้วย
จ้ะ
ชลบุรีก็ว่ายน้ำเก่ง
ชลบุรี จ้า
อ๋อ
ระดับหนึ่งเลยแหละแล้วไอ้น้ำเนี่ยไอ้คนเนี้ย
แม่พักก็รู้ว่าหลานตัวเองนั้นว่ายน้ำเก่ง
จ้ะ
แล้วแม่พักก็รู้ว่าหลานตัวเองนั้นเคยว่ายในเล่นแถวนี้มาโดยตลอด
จ้ะ
ถูกไหมฮะอะแม่พักรับสายก่อน
ไม่หยังอ่า
บอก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 ว่าจะเป็นคนรัสัมภาษณ์ที่บอกคนนี้บอกมันบอกมันสัมภาษณ์
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกตุลาอยู่ข้าวเดียว
ปิดเลยปิดเลย
เป็นคนมาสัมภาษณ์ที่ไป
อ่า ทีนี้แม่แม่พัก ผมถามความรู้สึกของแม่พักอะตรงตรงตรงบริเวณคำว่าตรงกลางๆ คือต้องออกไปไกลๆถึงเป็นสองสามเมตร แต่จากฝั่งไปเนี่ยที่บอกว่าบริเวณหัวเข่าที่เราเห็นตามภาพเนี่ย บริเวณนั้นเนี่ย ถ้าคนลงไปเนี่ย โอกาสจะตายน้ำมันเป็นไปได้ไหม
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตายมันแค่นี้อะน้ำมันตรงนั้น
ไม่ตาย น้ำแค่หัวเข่า
จ้ามันก็อยู่ริมริมฝั่งสระพอดี
ตรงตรงนั้นมันจะแค่หัวเข่าไง
แค่หัวเข่า
เลย จ้า
ออกจากริมฝั่งมันมาหาคนที่ตายตายเนี่ยประมาณเมตรครึ่ง
ตายได้อยู่ดิคนเฮาไป
ไปเม็ดครึ่ง
แค่นั้น
แม่
บ่แม่น
บริเวณจุดที่เกิดเหตุหลังบ้านแม่เนี่ยปกติหลานชายแม่คนนี้เขาไปประจำไหมครับ
งบจังซี่เลยนะ
เขาก็เดินไปเรื่อยๆเพราะว่าแม่ไปไปทำสวนไปอะไรไปทุ่งนาเขาจะเดินไปเที่ยวเล่น
เอานางงบไหมแสดงว่าตายแบบว่าเอาหนางบแล้วก็สิใจ
เขาจะไปดูว่าอาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปช่วย เขาไม่ได้แบบจะให้เขาไปเดินเฉยๆเขาไม่หรอกพอเราไปทำงานเขาจะไปช่วยไปอะไรเขาก็จะไปเดินทำนู่นทำนี่ช่วย
ตอนนี้ตำรวจเขาวางได้หรอ
ครับ แม่เชื่อว่าหลานชายแม่จมน้ำไหมจมน้ำเสียชีวิตไหมหรือว่าต้องถูกทำร้าย เอาความคิดแม่อะแม่เข้าใจว่ายังไง
คิดว่าไม่ใช่จมน้ำ
เราไม่เชื่อเราไม่เชื่อเหมือนกัน
คิดว่าไม่ใช่จมน้ำตาย
ก่อนที่เขาจะตายวันนั้นวันที่วันที่แปดใช่ไหม
นั่งนั่งนี่ฮะนั่งนี่เลยนั่งนี่เลยไม่ต้องลุกไปเนี่ยที่ให้มานั่งตรงนี้เพราะใกล้ๆกันเอาแม่นั่งตรงนี้เลย
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวพักไปนั่งก่อน
อ่านั่งนั่งที่เดิมตัวเองอะไม่ต้องเอาเอาไอ้ตัวเนี้ย
เอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ไปนั่ง
เออเอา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 ก่อนก่อนยังไงเอาเล่าให้ฟัง
ก่อนที่เขาจะตายในวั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 นที่แปดใช่ไหมวันก่อนเขายังไปอาบน้ำอยู่สานี้แหละเขาอาบน้ำแล้วเขาก็ขึ้นมาเขาก็ขึ้นมาอยู่น้ำไม่ลึกนะเขาลงไปเล่นน่ะนะเขาไม่ลึกดวงน้ำน่ะ
นี่ไงท่าที่มาจม
เขายังไปเล่นน้ำอยู่
อืม ยังนี่น้ำอยู่
จ้า
ที่ท่าเราเจอครั้งแรก
อ๋อท่านี้
มันไม่ลึกหรอกตรงน้ำนะ
อ๋อเราเราเราเจอท่าจะท่าศพที่เจอนะฮะ
ครั้งแรก
อ่า ตรงนี้นะฮะสภาพศพนะสภาพศพครั้งแรกเลยฮะ
จ้ะจ้ะ
นอนหงายอย่างนี้ฮะ ซึ่งมันผิดวิสัยของคนจมน้ำตาย
จ้ะ
ซึ่งวิสัยคนจมน้ำตายจะต้องคว่ำนะ อ่าอ่าอ่าแล้วเป็นไงฮะแม่เล่าแม่เล่าต่อก่อนวันที่แปดอะเขายังไปเล่นน้ำตรงนี้อยู่
เขาอาบน้ำอยู่ไปอาบเล่นน้ำอาบน้ำอยู่ก็มาอาบน้ำเสร็จแกก็มาเล่นอยู่ตรงนี้แกก็ไปอาบอย่างนี้ก็ก็ขึ้นไปขึ้นมาอย่างนี้ประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรอะเขาก็ไปอาบอยู่ แต่วันวันที่คือมันที่เกียรติเนี่ยเข้าไปเขาไม่กลับมาเลยอะ
อืม
ไปที่วัดอะไปที่หาพวกเนี้ยไปมาเขาไม่มาเลยรอแล้วก็รออีกเขาก็ไม่มา
ตอนเกิดเหตุมีคนมาบอกอย่างบ่มีคนมาด่ามาว่าอย่างบ่
มามี
ไม่มีนะ
บ่มีในบ่เงินมาว่าจมนะ
โอ้บางวัน
เฮ้ยชื่อก็ต้องไปเอ่ยชื่อเขา
ไม่เอ่ยชื่อเขาหรอกเอาชื่อว่ามีคนนึงอะ
เออกันนี้มาเขาบอกว่า
ผู้ชายเอาไปมา
เขาเขาเขาสั่งลูกชายบอกว่า บอกแม่ให้มึงไปรักษายาบ้าหน่อยนะรักษายาอัมบ้าหน่อยนะแม่มึงแกล้งตำรวจมาจับกู
เออ
มันไปบอกมันไปขู่ลูกชายอย่างนี้
คือผู้มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
แม่ใช่
อักษรงองูนะอักษรงองูผู้ชายคนหนึ่งอักษรงองูนะครับ
เออจ้ะ
ได้ฝากบอมบอมซินเขาบอกบอมซินวันที่เท่าไหร่ฮะ วันไหน
โอ้ยก่อนก่อนพ่อจะตายนะ
ก่อนตายวันกี่วันฮะ
สองวันหรือสามวันประมาณนี้แหละ
วันสองถึงสามวัน มีผู้ชายอักษรงองูคนหนึ่ง
อืม
ได้พูดฝากฝากบอมซินว่าว่ายังไงนะ
ว่าบอกแม่มึงไปกินรักษาอันบ้าหน่อย
มึง
แม่มึงก็แกล้งตำรวจมาจับกู
เออแม่มึงอะแจ้งตำรวจมาจับกู ให้แม่มึงอะไปรักษาตัวนะ ไปรักษา
จ้าจ้า
อาการเป็นบ้านะเขาบอกเขาบอกว่าแม่เป็นบ้าไปแจ้งตำรวจมาจับเขานะครับ
จ้า จ้า เออแล้วแล้วก็วันที่สี่โต๊ะวันที่แปดนี่ก็ไปหาลูกตอนเช้าก็ไปถามมันนั่นแหละว่าเห็นลูกเห็นลุงเซียนไหมมันบอกว่าไม่เห็นนะมันก็บอกว่า เจ้านั่นแหละแกล้งตำรวจมาจับ จับอะไรยาบ้ามันว่าอย่างนี้ของมันเองนะกูก็ไม่รู้ว่ามึงจะโดนโดนจับตั้งแต่เมื่อไหร่กูไม่รู้เลยนะก็พูดกับมันกับนี้
อ๋อยังพูดอีก
เรายังพูดอีกหมายความว่านาย
เออ มันก็พูดอีกมันขู่ไง
นายอักษรงองูเนี่ยก็ยัง
วันที่แปดมันขู่ขู่ตอนเช้าอยู่
ได้มาพูดกับแม่ของบอมซินอีกนะตอนเช้าที่แปดนะฮะยังยังมาพูดอีกว่า ว่ามึงอะไปแจ้งจับกูนะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
จ้ะมันว่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็บอกว่าไม่รู้จะโดนจับตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ถามมันอยู่ก็ไม่รู้จริงๆอ่ะถึงถามตอบไง ไม่รู้ว่ามันโดนจับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็ไม่รู้จริงๆอ่ะ
เพราะเราก็ไม่รู้จริงๆว่าใครจะไปแจ้งจับ
จ้าไม่รู้จักไม่รู้จักเลย
แม้แต่ตัวแม่เองก็ไม่เคยแจ้งจับเขาเลย
จ้าก็บอกก็บอกถ้ามึงบอกว่ากูแกล้งจับก็แจ้งตำรวจมาจับมึงโทรไปหาตำรวจดูสิ
อืม
มาเบอร์อะไรก็โทรไปอ่ะโทรไปถามกูสิก็บอกก็พูดกับมันกับอย่างนี้อยู่
ครับ
แต่ว่าเขาโดนจับเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาโดนจับไม่รู้จักเลยไม่รู้เลย
อืม เพราะฉะนั้นการการที่
อืม
นายบอมซินเสียชีวิตครั้งนี้มีเงื่อนงำมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าญาติๆแล้วก็ผู้ที่ไปพบศพบอกว่ามีร่องรอยการถูกบีบคอ และที่สำคัญผมทราบมาว่า ในวันที่มีการพบศพในวันนั้นเนี่ยนายอักษรงองูก็ยังบอกว่าจะรีบเอาศพขึ้นมาด้วย
ย่ามันจะลากศพขึ้นมาไงแล้วก็เอาใบไม้นี่ไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยตรงหน้าตรงอะไรมันจะลากศพขึ้นมา
จะ จะรีบไป จะรีบไป เอาขึ้นมาแล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า มึงอย่าไปแตะต้องนะแต่แตะต้องเดี๋ยวกูตีนถีบหน้ามึงเลย
มันก็มัน มันก็จะจะทำจนได้นั่นแหละ แล้วก็จับเยาเสื้อของลูกชายที่ถอดไว้อ่ะจะจับขึ้นมาไง
หมายความว่านายอักษรงองูเนี่ย
ก็บอกอืม ตรงนี้แหละ
จงใจตั้งใจที่จะเอาศพขึ้นมาให้ได้
อ่า
ทั้งที่แต่ว่าแม่บอกว่ามึงอย่าเอาขึ้นนะ แต่เขาก็ยังจงใจที่จะเอาขึ้น
อ่า
แล้วพยายามที่จะเอาอะไรไปปัดเกลี่ยพื้นที่เกิดเหตุ
การกดปัดไปหน้าปัดอะไรตรงที่อยู่นะ
เป็นปัดใบหน้าปัดอะไรเนี่ยนะฮะ
เป็นอย่างนั้นนะมันเป็นปะก็ผิดสังเกตอยู่ไง
มันมีเงื่อนงำฮะมันมีเงื่อนงำหลายอย่าง ซึ่งผมต้องนำเรียนไปยังงานสืบสวนนะฮะว่า เรื่องอย่างนี้คดีอย่างนี้เราจะไปปิดคดีด้วยการ ลงความเห็นว่าเขาอ่าดิ้นทุรนทุรายตกน้ำตายหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยผมว่ามันมันจะเร็วไป มันจะเร็วไป ผมอยากให้นำศพไปผ่าพิสูจน์ แรก ๆ เลยเนี่ยทราบมาว่าแม่ก็ตอนแรกบอกไม่ติดใจเพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไปผ่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะสองหมื่นสามหมื่นประมาณเนี้ยแม่ก็บอกว่าไม่มีเงิน
คือแม่ได้ยินเจ้าหน้าที่
จ้ะ
พูดว่าถ้าเอาศพไปผ่าพิสูจน์ก็จะเสียเงินสองสามหมื่น
เออก็ส่งไปขอนแก่นแล้วก็เขาจะไปเขาจะไปพิสูจน์
ตรงนั้นกัน
ทำให้ชาวบ้านเขา
อะไร
เทพ
แล้วก็ส่งต่อกรุงเทพก็ว่าจะเอาสองสองสามหมื่นแม่ก็บอกว่าไม่มีเงิน
ส่งต่อกรุงเทพ เมื่อเมื่อบอกว่าไม่มีเงินก็เลยตัดสินใจบอกเลยว่าไม่ติดใจ
เออ
แต่จริง
จ้ะ
ๆ ติดใจไหม
ติดใจอยู่มากเลย
แต่จริงติดใจ
จ้ะ
คนที่บอกว่าต้องเสียเงินสองสามหมื่นในการเอาศพไปผ่าพิสูจน์เนี่ยเขาเป็นเป็นเจ้าที่หน่วยงานไหนจำได้ไหม
ตำรวจไหม
ตำรวจกับ
ตำรวจกับหมอ
หมอค่ะ
ตำรวจกับกับ
หมอหมอ
หมอกับโรงพยาบาล
จ้ะ
จ้ะ
เขามาพูดที่นี่หรือพูดที่โรงพยาบาล
พูดอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
พูดที่นี่
พูดอยู่ตรงนั้นเลย
จ้ะ
พูดตรงนั้น เพราะว่า
พูดลักษณะว่าถ้าเอาศพไปผ่าพิสูจน์หรือไปตรวจพิสูจน์จะต้องเสียกันหลายหลายหมื่น
อืมค่า ค่าใช้จ่ายค่า
สองสามหมื่นเขาพูดอย่างนี้
ค่ารถค่าหมอหรืออะไรนี้ประมาณประมาณเท่าไหร่แม่ถามว่างี้เขาบอกว่าประมาณสองสามหมื่นแหละเขาว่างี้
มีหน่วยงานที่เขานั่นอยู่
ผมผมผมต้องฝากเนี่ยขออนุญาตนะฮะขออนุญาตไปยังท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผมไม่อยากให้เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นต้นทางแห่งความยุติธรรมเนี่ยมันมีต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางเนี่ยถ้าหากต้นทางทำให้มันเป๋ ถ้าหากต้นทางทำให้เกิดความไขว้เขว มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ
ชาวบ้านเขาก็ไม่กล้า
ชาวบ้านเมื่อเขาไม่รู้กฎหมาย เมื่อเขาไม่รู้แง่มุมของการที่จะนำไปสู่กระบวนการในการพิสูจน์เขาก็ตกใจเขาก็กลัวในการเสียค่าใช้จ่าย คนหาเช้ากินข้ามไม่รู้ว่าจะหาเงินไหนสองสามหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจรรยาบรรณและถ้าด้วยวิญญูชนย่อมเข้าใจตามหลักวิชาชีพ หากท่านมีความสงสัยเครือบแคลงในการเสียชีวิตของประชาชนที่ผิดธรรมชาติ ท่านควรจะต้องให้คำแนะนำที่ถูกที่ควร แต่ไม่ใช่จะไปแนะนำในลักษณะของค่าใช้จ่ายที่มันเวอร์วัง แล้วทำให้ญาติของผู้เสียชีวิตที่ผิดธรรมชาตินั้น เขาเกิดความหวาดระแวง อันเกิดจากค่าใช้จ่ายที่เขาไม่พอที่จะหามาได้ ตามที่คุณบอกว่าต้องเสียสองสามหมื่นใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วญาติเขาติดใจครับ คนเป็นแม่คนเป็นอาคนเป็นญาติเขาติดใจการเสียชีวิตของหลาน แต่ที่เขาไปลงความเห็นว่าไม่ติดใจก็เกิดจาก
เพราะว่าไม่มีสตางค์พอ
ไม่มีตังค์พอ
จ้ะ
จะหากินไปประมาณหนึ่งก็ยัง
ลำบากเหมือนกัน
ลำบากนะ
จ้ะ
แล้วร้อยเวรทำอะไรอยู่
แล้วพนักงานสอบสวนได้มาติดต่ออะไรแม่บ้างไหมร้อยเวรน่ะเจ้าของคดีเนี่ยเขาติดต่ออะไรบ้างไหมครับ หลังจากมาชันสูตรพลิกศพแล้วเนี่ย
เขาก็ถามความคืบหน้าว่าเราสงสัยอะไรไหมติดใจอะไรไหมเขาบอกว่าติดใจเขาก็เลยพูดแค่นี้เขาถ้างั้นเขาจะส่งเจ้าหน้าที่มีอะไรมามาดูมาสอบปากคำมาดูให้เขา
เขาก็ทำอยู่
ครับ
ว่าอย่างนี้
ครับ
ร้อยเวรชื่ออะไร ถามชื่อไปเลย
ร้อยเวรชื่ออะไรฮะได้สามชื่อไหม
ชื่ออะไร
บ่
คือหยังมูเจ้าไปน่ะจำบ่ได้บ่
บ่บ่บ่ได้บ่ได้ถามชื่อเพิ่น
อืมเป็นยศอะไร เป็นยศตำรวจ เป็นตำรวจยศ
เป็นเป็นอหย่างก็ค่ะเป็น
สารวัตร
สอบสวน
เป็นสารวัตร
รองผู้กำกับหรือสารวัตรสอบสวน
เป็นสารวัตรสอบสวน
นี่เราพากันไปซื่อๆบ่เออ
อืมสารวัตรสอบสวนเราไม่เอาชื่อเข้ามานะ
จำจำไม่ได้แต่ว่าอ่านอยู่แต่จำไม่
แล้วสรุปแล้วตอนนี้ศพอยู่ไหนฮะ
อยู่อยู่ที่
อยู่ป่าช้า
ไอ
ไปช้า
ป่าช้าค่ะ
ป่าช้า
ฝังแล้ว
ไม่ได้ฝัง
ยางยาง
อ๋ออยู่เอา
อยู่เอาตั้งศพไว้
ใส่ตู้เย็นไว้อยู่
เอาใส่ตู้เย็นไว้
ใส่ตู้เย็นไว้
ดังนั้นผมนำเรียนไปยังพนักงานสอบสวนสพเมืองร้อยเอ็ดเจ้าของคดีนะครับ รวมถึงท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดครับศพของนายบอมซินหรือชื่อจริงคือ
นี่ที่ไกล
วิธีการ
ฤทธิไกรนะครับ ซึ่งได้เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ ที่บ้านเหล่าขาม หมู่ที่ 19ตำบลสีแก้วอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนั้น อยากจะให้ขอความกรุณาเอาศพไปผ่าพิสูจน์ ให้รู้ชัดเจนว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เสียชีวิตจากการจมน้ำหรือเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม เพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่คุณแม่ที่คุณอาได้เล่าให้ฟัง รวมถึงนี่ฮะผมจะมาถามว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่งแต่เราไม่ขอเอ่ยนามนะฮะไม่ขอเอ่ยนามมาพูดอยู่บริเวณตรงนี้แหละครับ แถวหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้แหละเขาพูดในลักษณะคล้ายๆกับบ่นว่านายบอมซินกับแม่เนี่ยเป็นคนไปแจ้งความเอ่อไปแจ้งแจ้งตำรวจมาเรื่องยาบ้ามาจับเขาอะไรประมาณนี้
ปวดแขน
แล้วพูดลักษณะ
ปวดแขน
อาฆาตมาตร้าย พูดลักษณะน้ำเสียงที่โกรธแค้นที่แบบเจ้าเรื่องให้ได้นะครับ ก็คงจะไม่ต้องอะไรมากเนี่ยฮะร้านนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นไงบ้างหวยถูกตัวไหนรางวัลที่หนึ่งมั้งน่ะ น้องเอ๊ะวันนั้นมันเขามาพูดบริเวณไหนฮะเขาแถวไหนนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บริเวณตรงนี้ ตรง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 นี้คือคือคือยืนเหรอคือยืนนี่คืออะไรฮะ
ยืนครับยืน
ยืนตรงนี้นะ
ครับ ยืนหันหน้าเข้าไปข้างใน
ยืนหันหน้าเข้าไปข้างในหันหน้าไปข้างในแล้วพูดว่ายังไงนะฮะคำพูด
ก็
ถามหาแม่
ถามหาแม่
ครับถามหาแม่กับบอลชินว่า
อยู่ไหน
มันอยู่ไหน
ถามหาแม่กับถามหาบอมซิน เอ๊ะทำทำไมเขาต้องมาถามหาที่นี่ด้วยนายบอมซินเป็นญาติร้านนี้เหรอฮะหรือต้องมานอนอยู่นี่
ตรงข้ามบ้านอยู่ตรงข้าม
อ่าบ้านตรงข้าม
เขาส่วนมากเขามานี่แม่เขามานี่
อ๋อส่วนมากบอมซินกับแม่จะมาอยู่ที่นี่
เออ
แล้วคนผู้ชายคนนั้นน่ะไม่ต้องเอ่ยเขาล่ะไม่เอ่ยชื่อเขาผู้ชายคนนั้นเขามาพูดว่ายังไงนะฮะ
ก็มาถามหาครับแม่มาถามหาพ่อกับแม่ที่ถามหาแม่กับบอมซินว่าอยู่ไหนทำไมพูดจาปากไม่ดีนักแล้วพูดเล่นงานเลยประมาณเนี้ยครับ บอกว่า อ่าแม่เนี่ย ไปแจ้งความ มาจับเขา
จับยาบ้า
ว่าเขาเสพยาบ้ายาบ้าประมาณเนี้ยครับ
พูดน้ำเสียงเครียดแค้น
ก็เอาเรื่องก็ประมาณนี้ครับ
เอาเรื่องเอาเรื่องเหมือนเอาเรื่องเหมือนกับถามไม่มึงเหมือนผมจะถามไหมขอโทษนะขอโทษนะฮะขอโทษเหมือนผมถามว่าเฮ้ยมึงอยู่ไหน มึงไปหาไอ้คนนั้นที่แม่มึงอยู่ไหน เหมือนลักษณะน้ำเสียงเงี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ไม่แจ้งมาจับกูเสพยาบ้าเหรออะไรประมาณนี้ไหม
ครับ
ลักษณะเหมือนน้ำเสียงเครียดแค้นน้ำเสียงไม่เป็นมิตรประมาณนั้น
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
มาแบบเอาเรื่องอะ
เพราะฉะนั้นตำรวจสายสืบฮะตำรวจชุดสืบสวนของสพเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็กองกับการสืบสวนของกองกับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ คดีนี้อย่าปล่อยให้มันเป็นเหมือนกับอ่า นุ่นที่ถูกลมพัดหายไป เพราะเรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะต้องมีตัวละคร ตัวละครตัวเนี้ยคือตัวละครที่มาถามหาแม่ พร้อมกับบอมซินนี่แหละครับ ที่มาถามด้วยการเครียดแค้น บุคคลเนี้ยอักษรงองู เรียกไปสอบเลยครับ และในขณะเดียวกันต้องผ่าพิสูจน์ศพ ผมจะทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง ผมจะทำความจริงให้จาง ถึงแม้จะมีหลายคนบอกว่า ปล่อยมันตายเถอะไอ้คนอย่างนี้ มันก็คงจะเมายา มันคงจะเสี้ยนยา มันคงจะหลอนยาแล้วฆ่าตัวตาย บางคนอาจจะพูดอย่างนี้ หรือบางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ยมันจมน้ำตายเองแหละ ก็เป็นได้ นี่คือคำพูดของคน แต่เราจะเอาความจริงมาให้ปรากฏ ไม่ว่าบุคคลที่ตายนั้นเขาจะเลวทรามชั่วดีอย่างไรก็ตาม แต่ชีวิตของมนุษย์ไม่ควรที่จะต้องให้ใครคนใดคนหนึ่ง มาเอาชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งพรากไปจากครอบครัวของเขา ผมผู้รับใช้ประชาชนครับ แล้วเรื่องนี้ผมอยากจะถามทนายพิวัตรพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นั่งก่อนนั่งคุยกันพี่มานั่งคุยกันพี่ในในเรื่องนี้เรื่องนี้มันความซับซ้อนซ่อนเงื่อนมันเป็นยังไงบ้างพี่
ซ่อนเงื่อนคือคนที่ตาย ลักษณะการตายมันมีที่มาที่ไป
ครับ
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุอ่าก็มีคนในหมู่บ้านนี้โดนจับ พอโดนจับปุ๊บเขาก็เพ่งเล็งว่าน่าจะเป็นครอบครัวนี้ที่ไปแจ้งให้จับ เนื่องจากคนที่รู้ รู้ดีคือคนตาย รู้
พฤติกรรม
พฤติกรรมของคนที่ถูกจับ ก็เข้าใจว่าคนนี้ไปแจ้งจับจนกระทั่งว่าวันมีการมาพูดขู่ลักษณะว่าเอ่อไม่พอใจอาฆาต แล้ววันสุดท้ายก็มีคนพบเห็นว่ามีคนคล้ายๆกับล่อให้ไอ้คนนี้ขึ้นรถไปด้วย ก่อนเสียชีวิต พอถัดมาก็เสียชีวิตเลย แต่ทางแม่เขาไปตามก็บอกว่าไม่เห็นกัน คือลักษณะว่าปฏิเสธไม่พบไม่เห็น แต่ว่ามีพยานที่เห็นเหตุการณ์ว่าเขาขึ้นรถไปด้วยกัน แล้วจากนั้นก็ก็ตาย ซึ่งวันนี้ก็มีเงื่อนงำว่าไม่น่าจะตายจากธรรมชาติที่ตัวเองไปจมน้ำตายคงไม่ใช่ น่าจะเป็นเรื่องฆาตกรรมมากกว่า แต่เนื่องจากญาติเนี่ยมีฐานะยากจน พอถูกเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่างนี้งี้คุณต้องเสียค่าใช้จ่าย มันก็เหมือนปิดช่องทางในการแสวงหาข้อเท็จจริง เพราะการฆ่าคนตายหรือฆาตกรรมเนี่ยมันเป็นคดีใหญ่ คนที่กระทำความผิดควรจะได้รับโทษ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ทำกับคนจนแล้วไม่มีทางต่อสู้ แล้วก็เหมือนกับว่าตายฟรี คือพฤติการอย่างนี้อ่าจริง ๆแล้ว เจ้าที่ของรัฐเองน่าจะแสวงหาข้อเท็จจริง ไม่ใช่เอาข้อเท็จจริงมาจากญาติ บอกว่าไม่มีเงินแล้วไม่ทำอะไรเลย
ไม่ควรปิดกั้นอย่างนั้นเลย
ไม่ควรปิดกั้นครับ ไม่ควรปิดกั้น ครับ
แต่พิรุษสำคัญเรื่องหนึ่งที่เป็นพิรุธที่น่าสังเกตก็คือว่า มีประจักษ์พยานยืนยันว่าผู้ตายน่ะอยู่กับนายงองูมาโดยตลอดว่าจะเป็นช่วงกลางคืนช่วงเช้า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่หลังจากที่แม่ของผู้ตายไปถามนายงองู นายงูก็ปฏิเสธว่าไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ใช่ ไปกระทั่งก่อนตายวันนั้นก็ก็อยู่กับคนนี้แหละ ก็ไปด้วยกัน เพราะว่าใช้ให้คนนี้ไปซื้อของที่ร้านค้าก็ไปด้วยกัน
ครับ
เออหลังจากนั้นก็หายหายไป แล้วมันก็พฤติกรรมอย่างนี้ก็คือ คือจริง ๆ แล้วพยานรู้ว่าใครเป็นคนทำแต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่รัฐไม่ขยายความไม่ดำเนินการต่อ ทีนี้คุณไม่สืบสาวเราเรื่องเลยว่ามีประจักษ์พยานไหมจริง ๆ มี แต่ว่าเราก็พูดยังไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกระบวนการยุติธรรมให้พนักงานสอบสวนเขาดำเนินการไป
แต่หลักแต่หลักข้อเท็จจริงคือหลักการสืบสวนเนี่ย มันจะต้องแสวงหาข้อเท็จจริง ต้องแสวงหาความจริง เพราะผมมั่นใจว่าทุกคดีเนี่ยคนร้ายมันย่อมทิ้งหลักฐานมาอยู่แล้ว
มีมีครับ
แต่ถ้าหากรีบเร่งในการที่จะบอกปัดภาระตรงนี้ไป ผมว่ามันก็มันก็ดูดูกระไรกระไรอยู่
ถูกต้อง
แล้วก็มันก็จะไม่เป็นธรรมกับญาติผู้เสียชีวิตด้วย
ใช่ใช่
ทุกชีวิตมีค่าเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เดี๋ยวพาผมไปดูตรงจุดที่เกิดเหตุด้วย
ได้ได้
เดี๋ยวเราไปดูที่เกิดเหตุกันนะครับ